สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักครับทำเมนูต้มจับฉ่ายนะครับ สำหรับวัตถุดิบที่เราจะทำ เมนูต้มจับฉ่ายครั้งนี้ก็จะมี กระดูกหมูอ่อนครับ โครงไก่ครับเพื่อทำน้ำซุปนะฮะจะได้น้ำซุปที่หวานครับ แล้วก็มี ส่วนของหัวไชเท้าครับนะฮะ คะน้าครับ ตลอดจน นี่ที่เห็นเป็นกก นี่คือ กวางตุ้งครับนะฮะ แล้วก็มีใบขึ้นช่ายครับ ตามด้วยผักชีนะครับกับต้นหอมนะครับ แล้วก็มีผักกาดขาวครับ ตามด้วยกะหล่ำปีครับกะหล่ำปี แล้วก็ตามด้วยเต้าหู้แผ่นฮะที่นี่ใช้เต้าหู้ดาวครับนะฮะ ครับเดี๋ยวเราจะไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับจะไปหั่นไปซอยนะฮะไปสับ กันสำหรับโครงไก่และ ซี่โครงหมูนะครับ ตอนนี้วัตถุดิบที่เราใช้ในการประกอบเมนูต้มจับฉ่ายก็ตัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ กระดูกหมู นำไปเคี้ยวเกลือล้างทำความสะอาด แล้วก็สับเป็นชิ้นครับ ซี่โครงไก่ก็เหมือนกันนะครับ เคี้ยวเกลือแล้วก็สับเป็นชิ้นนะครับ เต้าหู้ หั่นเป็นสามเหลี่ยมครับ อันนี้เป็นส่วนประกอบของสามเกลอนะครับก็มี กระเทียมพริกไทยรากผักชีตำหยาบๆครับ เห็ดหอมแช่น้ำไว้หั่นเป็นชิ้นๆครับ ผักก็จะมี นี่ฮะ อันนี้หัวไชเท้านะครับ ปอกเปลือกทำความสะอาดหั่นเป็นชิ้นนะครับ กะหล่ำเช่นกันฮะล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็หั่นครับ ส่วนนี้ก็คือ กวางตุ้งนะครับผักกาดขาวครับล้างน้ำทำความสะอาด ใบขึ้นช่ายครับ ต้นหอมครับล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็หั่นครับยาวนิดนึงครับ ผักชีก็เหมือนกันครับล้างน้ำทำความสะอาด แล้วก็หั่นยาวนิดหนึ่งครับนะฮะ คะน้าครับ ตอนนี้วัตถุดิบที่เราจะใช้ประกอบเมนูจับฉ่ายก็ตัดเตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ลำดับต่อไปก็ใส่น้ำประมาณครึ่งหม้อครับ ตั้งให้เดือดก่อนครับ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดแล้วครับเดือดพล่านแล้ว น้ำเดือดพล่านแล้วครับเดี๋ยวเราจะใส่หมูและไก่ลงไปนะครับ เราก็จะใส่ กระดูกหมูตลอดจนโครงไก่ลงไปครับ ครับหลังจากนั้นก็เบาไฟนิดนึงครับนะฮะเอาไฟกลางๆครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวกระดูกหมูกับโครงไก่ก่อนนะครับไปเรื่อยๆก่อน ระหว่างที่เรารอเคี่ยว ซี่โครงหมูกับโครงไก่ เราจะผัดสามเกลอนะฮะ ใส่น้ำมันไปครับ ใส่สามเกลอลงไปครับ เราจะผัดสามเกลอให้หอมมานะครับ ตอนนี้สามเกลอที่เรา ผัดก็ส่งกลิ่นหอมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะนำไปเทลงหม้อครับ หลังจากที่เราผัดสามเกลอจนหอมแล้วเราก็จะเทลงหม้อครับ เทสามเกลอที่ผัดจนหอมลงไปแล้วเราก็จะตามด้วยคนอร์ก้อนอีก3ก้อนนะครับ แล้วเราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนครับ หลังจากที่เคี่ยว มาสักพักเราก็ใส่ หัวไชเท้าลงไปครับ ตามด้วยเห็ดหอมนะครับ เคี่ยวสักพักก่อนครับ หลังจากที่เคี่ยวได้สักพักแล้วก็ ใส่ คะน้ากับกวางตุ้งลงไปครับ ปิดฝาหม้อไว้ก่อนครับเคี่ยวสักพักเหมือนกันครับ หลังจากทิ้งไว้สักพักน้ำเดือดแล้วเราก็ตามด้วยกะหล่ำปีเลยครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยผักกาดขาวครับ คนๆครับ ปิดฝาเคี่ยวอีกทีครับ หลังจากที่เคี่ยวไปสักพักเพื่อให้ กวางตุ้งและผักคะน้าอ่อนตัวลงนะฮะ เราก็จะตามด้วยฟองเต้าหู้เลยครับ เสร็จแล้วก็จะตามด้วย ใบขึ้นช่ายต้นหอมผักชีครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำปลาสัก1กระบวยก่อนครับ ซีอิ๊วขาวครับ1กระบวยครับ ครับซอสปรุงรสนะฮะสัก1กระบวยฮะฝาเขียวฮะซอสปรุงรสฝาเขียว เพิ่มสีสันนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยน้ำตาลปี๊บสัก2ช้อนโต๊ะครับ เดี๋ยวมาชิมรสชาติก่อนนะครับ นำกระทะตั้งไฟ ทอดเต้าหู้กันก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ เดี๋ยวเรากระทะร้อนครับค่อยนำเต้าหู้ลงนะครับเต้าหู้ที่เราหั่นไว้ ครับน้ำมันร้อนแล้วเราก็ทยอยนำเต้าหู้ที่เราหั่นไว้ลงทอดครับ เดี๋ยวเราจะทอดให้เต้าหู้เหลืองเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็ได้เต้าหู้ทอดที่เหลืองน่าทานแล้วครับ เดี๋ยวเราจะตักขึ้นพักน้ำมันไว้ก่อนนะครับ ครับเหลืองๆเลยครับ ร้อนๆ ทำน้ำจิ้มถั่ว แบบที่เขาขายกัน ตามท้องตลาดทั่วไปก็ดีแล้วนะฮะ หลังจากเราได้เต้าหู้ที่ทอดเหลืองที่พักไว้แล้วนะฮะเราก็จะนำมาใส่ หม้อลงไปเลยครับ มีรสชาติตลอดจนสีสันยังไม่แซ่บพอนะฮะ แอดวีก็จะใส่ขนอก้อนเข้าไป2ก้อนครับ เพิ่มขนอก้อนหน่อย น้ำตาลปี๊บสัก1ช้อนครับ ครับซอสปรุงรสฝาเขียวสักครึ่งทัพพีครับ ซีอิ๊วดำสัก2ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มสีสันหน่อยนะครับ เสร็จแล้วครับต้มจับฉ่ายครับ เป็นอันเสร็จครับ เครื่องแน่นนะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆครับหรือทานเล่นก็ได้นะครับ เมนูสุขภาพครับฮะ เพราะอุดมไปด้วย พืชผักนะฮะ นานาชนิด ครับไปทำทานกันนะครับ ทานผักก็ได้ประโยชน์นะครับทำให้ระบบขับถ่ายดีครับนะฮะ ครับเมนูต้มจับฉ่ายเครื่องแน่นๆครับ น่าทานไหมครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ดีนะครับตลอดจนจะเป็นข้าวต้มก็ work ครับ หรือจะทานเล่นก็ไม่เกี่ยงครับ สำหรับคลิปนี้แอดวีบก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากนิดวีบไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้เป็นสีดำเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้นิดวีปแฟมิลี่ก็ขอลาก่อนครับ บ๊ายบายครับ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ